5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการ 5 minutes with gold ครับ ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมนี้นะครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะมีการประกาศตัวเลขของ Non Farm Payroll นะครับ ก็ตัวเลขออกมาค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เช้าวันนี้เนาะราคาทองคำก็ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ระดับ 2,917 นะครับ 2,918 เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่าครับว่าวันนี้เทรดตรงไหนได้บ้าง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เราได้ให้กรอบไว้นะ กรอบ sideway นะครับ แล้วก็กรอบแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจนะครับ ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันเป็นไงครับ มันก็ลงมาเนาะใกล้ๆแนวรับนี้นะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปแนวต้านนี้นะครับ ย่อลงมาดีขึ้นไปนะครับ จนไปชนขอบบนนี้เลยนะครับ ที่เป็น supply zone นี้นะครับ ก่อนที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรก่อนนะ ลบก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมนะ 2895 นะครับ จนถึง 2,925 นะครับ เบื้องต้นราคาก็ยังติดอยู่ในกรอบ sideway นี้นะครับ ไม่ไปไหนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เทรดยังไงครับ คล้ายๆเดิมเหมือนเมื่อวันศุกร์เลยนะครับ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ยอมเปลี่ยนกรอบไปไหนเนาะ เราก็ยังต้องใช้ demand และก็ supply zone เดิมไปก่อนนะครับ ในวันนี้ demand supply เดิมนะครับ จุดเฝ้าระวังนะครับ ก็คือจุดขอบบนนี้นะฮะ ก็คือ 2,925 นะ ถ้าราคาขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะทุบลงแรงได้นะครับ แต่ว่าถ้าผ่านนะครับ ก็มีโอกาสไปติด supply zone ที่อยู่โซนถัดไปใกล้ๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งราคา supply zone ของเราอยู่ที่ 2,931 นะครับ จนถึง 2,938 ครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ ขึ้นไปเนาะเจอกันได้เลย 2,950 นะครับ จนถึง 2,955 นะครับ โซนนี้ก็เป็นอีก supply zone หนึ่ง แล้วก็เป็นโซนราคา all time high อีกด้วยนะครับ ส่วนแนวรับครับ ราคาเนี่ยรอย่อตัวลงมาได้นะครับ แถว 2,872 นะครับ จนถึง 2,877 ครับผม และอีกโซนหนึ่งครับ 2,859 นะ จนถึง 2,863 ครับ วันนี้คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะวิ่งไม่เกินกรอบประมาณนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะ กรอบ sideway นี้นะครับ จริงๆมันเล่นบ่อยแหละ ไม่ควรเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นนะครับ วิธีการเล่นก็คือ เรามาดูครับว่าจุดแถว 2,925 เนี่ย มีสัญญาณการกลับตัวแบบนี้ไหม ทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีเราสามารถพิจารณาเข้า sell ได้นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าราคาลงมาที่แนวรับนี้นะครับ 2,895 96 เนี่ย และมีสัญญาณการกลับตัวแบบนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่เบื้องต้นผมคิดว่าวันนี้น่าจะได้เลือกทางสักทางหนึ่งแล้วแหละนะครับ เบื้องต้นผมคิดว่าราคาน่าจะแบบนี้นะครับ เป็นไปได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ หรือถ้า sideway เราก็แค่เล่นตาม sideway กรอบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเล่น sideway เนี่ยอย่าเล่นยาวนะ แล้วก็อย่าเล่นระหว่างทางนะครับ มารอเล่นที่ปลายขอบดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า นี่ แล้วก็แบบนี้ครับ โอเคครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน และสำหรับเพื่อนๆนะ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมได้ประกาศกิจกรรมไว้นะว่า เดี๋ยวทาง Duotrader เนี่ย ครบรอบนะครับ 1 ปีรายการ 5 Minutes with Gold เนี่ย จะมี พิเศษอะไรให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำแบบฟอร์มลงทะเบียนมาให้นะครับสำหรับ ใครนะครับที่เป็นแฟนรายการของเราเนาะและสนใจนะครับเรียนนะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนให้แบบฟรีๆเลยนะครับ เป็นสอนแบบ one on one นะครับ หรือว่า two on one อะไรประมาณนี้นะ ก็คือจะเป็นสอนสดให้นะครับ พิเศษนะ ให้กับแฟนๆรายการนะครับ ซึ่งผมจะสุ่มผู้โชคดีมาให้นะครับ ประมาณ 2 ท่านนะครับสำหรับออฟไลน์ แล้วก็ 1 ท่านสำหรับออนไลน์แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำใจนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญตอบแทนเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรายการของเรามาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งแบบ Google Form ให้อีกทีนึง นะครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้นะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ